การชุมนุมทางการเมืองเกิดขึ้นแล้วนะครับ มีการเริ่มประท้วงอยากจะเริ่มเคลื่อนไหวของคนบางกลุ่มไม่ทราบว่าอาจารย์มองว่ารัฐบาลเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยเขาจะอยู่รอดได้ไหมครับอาจารย์แล้วโดนแรงกดดันเยอะมากเลยครับจากหลายๆฝ่ายเนี่ยครับอาจารย์
ความจริงแล้วเนี่ยรัฐบาลจะอยู่หรือไม่อยู่ ผมว่าไม่ได้อยู่ที่ม็อบ แต่ที่สำคัญที่สุดมันอยู่ที่รัฐบาลมากกว่า ในความเห็นของผมเนี่ยย้ำหลายครั้งหลายหน ว่าหนึ่ง ถ้ารัฐบาลไม่โกงกินไม่ทุจริตไม่คอร์รัปชัน อยู่ได้ สอง ถ้าพรรคร่วมที่เป็นรัฐบาลด้วยกันไม่แตกแยก อยู่ได้ และประการที่สาม มีผลงานชาวบ้านชอบ อยู่ได้ ถ้ามีสามอย่างนี้อย่างปึกปึกแล้วนะ ใครจะมาเคลื่อนไหวอย่างไงแบบไหนผมว่าก็ไม่สามารถที่จะทำให้รัฐบาลนั้น พูดง่ายๆว่ากระเทือนไปได้ ทีนี้เว้นไว้แต่มันอาจจะมีอุบัติเหตุบางอย่าง เช่นอาจอุบัติเหตุอาจจะเกิดจากนายกรัฐมนตรีอาจไปทำอะไรผิดพลาดบกพร่องเราพูดไม่ได้มันเป็นเรื่องของอนาคตถ้าไม่มีอุบัติเหตุแล้วผมยังมองว่ารัฐบาลของคุณอุ๊งอิ๊งไปได้ตลอดรอดฝั่งจะสังเกตได้ว่าในอดีตเนี่ย ที่มันสามารถล้มรัฐบาลได้ มันเกิดขึ้นของความขัดแย้งการทะเลาะเบาะแว้งกันอย่างรุนแรง ทั้งในสภา และนอกสภา แปลว่าในสภาเนี่ยโอ้โหฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลนี่ห้ำหั่นกันแบบเอาเป็นเอาตายผมอยู่ในเหตุการณ์แบบนั้นมาแล้วและเวลามีการประชุมแต่ละครั้งแต่ละคราวนี่ฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลเนี่ย มันไม่มีใครยอมใครเลย แปลว่าเกิดความขัดแย้งในสภานี่อย่างรุนแรงและมันก็ลามออกไปนอกสภา จนกระทั่งสภาเองเนี่ยไม่สามารถจะประชุมได้ แล้วก็ไม่สามารถจะทำหน้าที่ได้ และชาวบ้านไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดทั่วประเทศทุกหัวละแห่ง ก็เกิดความขัดแย้งกัน ถือหางอยู่ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดนี่คือเหตุอันสำคัญอย่างหนึ่ง ที่ทำให้รัฐบาลนั้นอยู่ยากแต่ปัจจุบันเนี่ยเรามาดูสิ ว่าความรุนแรงในสภาเนี่ยมันมีไหม คุณจะสังเกตได้เลยว่า พรรคฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลก็ไม่ได้มีอะไรทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันอย่างรุนแรง ทั้งทั้งที่อุดมการณ์ของพรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทยหรือพรรคอื่นๆ คนละมุมคนละเรื่องเลยนะ แต่ความขัดแย้งรุนแรงเหมือนกับพรรคการเมืองในอดีต ไม่มีเลย นี่ก็ชี้เห็นได้ว่าในสภาไม่ร้อนระอุ เมื่อในสภาไม่ร้อนระอุ มันก็ไม่ลามออกไปนอกสภา และที่สำคัญให้ดีจะเราจะสังเกตได้ว่า บทเรียนของความขัดแย้งรุนแรงมาเกือบยี่สิบปีเนี่ย นักการเมืองพรรคการเมืองเนี่ย ทุกคนเนี่ยเขาเข็ดกัน ประชาชนเองก็เข็ดกับความขัดแย้ง กับการทะเลาะเบาะแว้ง พรรคการเมืองนักการเมืองเนี่ยแม้ว่าจะมีอุดมการณ์คนละข้างความเห็นคนละมุม แต่เขาก็รู้ว่าการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันอย่างรุนแรงนั้นบ้านเมืองมันมันไม่เดินน่ะ บ้านเมืองมันสะดุดหยุดลง ประการที่สอง ผมว่านักการเมืองเนี่ย เขาเบื่อกับเรื่องอย่างนี้มากๆเพราะรู้ว่าถ้ามันมีการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้ง ประเทศมันติดหล่ม การเมืองมันก็สะดุดหยุดชะงัก แล้วประเทศมันก็ไม่เดินหน้าแม้เราจะมีเศรษฐกิจดีแม้ว่าเราจะมีการเงินการทองคล่องไม้คล่องมือแต่คนในชาติทะเลาะเบาะแว้ง มันก็สะดุดหยุดลง และที่สำคัญ นักการเมืองเขาก็กลัวการปฏิวัติ ถ้าเกิดความขัดแย้งกันอย่างรุนแรงการปฏิวัติมาอีก ประเทศก็เสียหายมันมันเหมือนกับประเทศนี้ถอยไปอีกสิบยี่สิบปีเลยอย่างที่ปรากฏมานี้ ดังนั้นผมถึงบอกว่าการประท้วงการชุมนุมการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นบทเรียนที่แสนสาหัสกับประชาชนเป็นบทเรียนที่แสนสาหัสกับนักการเมืองเพราะฉะนั้น คนเขาเบื่อ แต่ถามว่าทำไมยังมีคนบางคนเนี่ยที่มันมีการชอบการชุมนุมชอบการประท้วงชอบการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้ง ผมว่าการชุมนุมการประท้วงเนี่ยเป็นเรื่องหนึ่งในระบอบประชาธิปไตย แต่ถ้ามันมาไปโดยวิถีของประชาธิปไตยจริงๆมันก็เป็นเรื่องดีช่วยกันตรวจสอบรัฐบาลช่วยกันตรวจสอบการทำงานของบ้านของเมืองนะฮะเป็นไปรัฐธรรมนูญเขาก็ยอมรับในกติกานี้ แต่ถ้ามันมาจากจิตใจที่อคติ มาจากความโกรธความเกลียดที่ยังตกค้างอยู่ อันนี้เป็นเรื่องที่ไม่ใช่เป็นการตรวจสอบตามปกติในระบอบประชาธิปไตย ถ้าเราสังเกตให้ดีเนี่ย ม็อบสมัยลุงตู่ปลายๆเนี่ย ก็เป็นไปในลักษณะนี้ เบื่อลุงตู่แล้วก็ต้องการไล่ลุงตู่ ก็เป็นม็อบนักศึกษาคนหนุ่มคนสาวแล้วก็ประกอบด้วยสามกีบนี่แหละ แต่เป็นยังไงครับ ก็ไม่สามารถที่จะไปล้มคว่ำรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ได้ เหมือนกันครับ คนที่ออกมาเคลื่อนไหวในตอนนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับม็อบในยุคปลายๆของรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ ผมสังเกตดูนะ คนที่ออกมาชุมนุมออกมาประท้วงออกมาเคลื่อนไหวอยู่ในขณะนี้ วันที่เขารักทักษิณเขาก็จะเทิดทูนบูชายกย่องเป็นเทพยดาฟ้าดินโอ้โหที่มาช่วยเหลือประเทศนี้ปกป้องคุ้มครองทักษิณทุกอย่าง แต่วันหนึ่งเขามายืนอีกข้างหนึ่งเขาเกลียดทักษิณเป็นศัตรูกับทักษิณ ทักษิณทำอะไรเสนอนโยบายอะไรแบบไหน ผิดหมด อย่างที่เขาเคยพูดกันนะ แค่หายใจหน่อยก็ผิดแล้ว แล้วถามว่า มันมาจากเหตุผลหรือมันมาจากอะไร ผมกำลังจะบอกกับท่านผู้ชมว่า บ้านเราที่เห็นมีคนประท้วงมีการชุมนุมมีการเคลื่อนไหวอะไรต่างๆมันมาจากการใส่แว่นสีดำ การใส่แว่นสีดำเนี่ยที่มันจะประกอบไปด้วยอารมณ์โกรธและอารมณ์เกลียด มันก็จะมองพรรคเพื่อไทยมันก็จะมองทักษิณมันก็จะมองอุ๊งอิ๊งเนี่ย มืด ดำ ผิดไปหมด จะทำอะไรจะเสนอนโยบายอะไรจะ พูดถึงเรื่องอะไร ทักษิณอุ๊งอิ๊งเพื่อไทย ผิดไปหมด ขุดแม้แต่กระทั่งอดีต อดีตไม่พอปัจจุบันแค่ปราศัยหาเสียงขยับเขยื้อนเสนอนโยบายอะไรไป ผิดไปหมด ยังไม่โกงกินไม่ทุจริตนโยบายนั้นยังไม่ได้มีผลอะไรเลยแม้แต่ Entertainment Complex จะทุจริต สารพัด นั่นแปลว่า ปัจจุบันก็ผิดและอนาคตถ้าแกจะเป็นรัฐบาลต่อไปแกก็ผิด มันไม่ได้ต่างอะไรกับหมาป่ากับลูกแกะ กล่าวหากันไปเรื่อยยันจนกระทั่งอดีตปัจจุบันและอนาคต ทั้งหมดมันไม่ได้มาจากเหตุจากผลเลยนะ ทั้งพูดทั้งความคิดและการแสดงออกทุกรูปแบบ มาจากความโกรธความเกลียดเป็นที่ตั้งมันเป็นเรื่องของอารมณ์ตกค้าง ตกค้างไม่พอนะครับ บางคนบางกลุ่มบางพวกหากินอยู่กับความขัดแย้ง ถ้าบ้านเมืองสงบเรียบร้อย เออ ก็ไม่มีอะไรที่จะทำมาหากินเนี่ยแต่ถ้าบ้านเมืองมันทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งมีเรื่องมีราวโอ้โห ได้ทำมาหากินเต็มที่เต็มทาง ถ้ามันจะสงบ พวกนี้รู้สึกว่าจะเป็นจะตายไปแต่ถ้าเราใส่แว่นใส มองโลกด้วยความรักความปรารถนาดีและก็สามัคคีปลองดอง เราก็จะ เห็นเรื่องบางเรื่องเนี่ยยอมยอมกันได้บ้าง อภัยกันได้บ้างและต้องการความรักความสามัคคีให้มันเกิดขึ้นในบ้านเมืองถามจริงๆเถอะ รัฐบาลทุกยุคทุกสมัยตั้งแต่จอมพลถนอมจอมพลสฤษดิ์จอมพลประภาสจนกระทั่งมาหลายรัฐบาลจนกระทั่งรัฐบาลพลเอกประยุทธ์และรัฐบาลปัจจุบัน มีใครดีไปทั้งหมด และมีใครเลวไปทั้งหมด ทุกคนมีดีมีเสียมีบกพร่องมีผิดพลาดมี ดีไปร้อยแปดพันประการเยอะแยะแต่ถ้าคุณจะหยิบส่วนเสียมาแล้วโอ้โหมาประณามมาคาดคั้นมาตำหนิติเตียนมากันด้วยอารมณ์โกรธอารมณ์เกลียด คุณด่าได้ทุกคนแล้วคุณขยี้ได้ทุกคนแม้แต่ตัวคุณเองที่พูดกันเปล่าเปล่าเปล่าแล้วนักเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ย ถ้าตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาหัวตัวเองเนี่ยถามจริงๆเถอะ ตัวคุณดีไปทั้งหมดไหม ตัวคุณบริสุทธิ์ผุดผ่องไปทั้งหมดไหม ถ้าคุณใส่แว่นสีดำคุณจะมองคุณทักษิณมองคุณอุ๊งอิ๊งมองพรรคเพื่อไทยเลวและดำทะมึนไปหมด แต่ถ้าคุณใส่แว่นสีใสๆคุณจะมองว่าเออ บ้านเมืองมันอยู่ในระบอบประชาธิปไตย เมื่อเขาไม่ดีเราก็ออกมาชุมนุมออกมาประท้วงออกมาโต้แย้งและถึงเวลาเลือกตั้ง เราก็ไม่เลือกเขา นี่คือระบอบประชาธิปไตย แต่ถ้าเขาดีเราก็เออสนับสนุนเขาไม่ควรที่จะมาสร้างประเด็นสร้างปัญหาอะไรให้แก่บ้านเมือง ปัญหาก็คือว่า ผมถามหัวใจของคนเหล่านี้ว่า คุณต้องการระบอบประชาธิปไตยหรือคุณต้องการเผด็จการกันแน่ ก็อย่างที่ผมพูดหลายครั้งว่าการเมืองมันเป็นแบบนี้ มันมีพรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชน ก็พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาล ถามจริงๆว่าคุณไล่คุณอุ๊งอิ๊งลงเดี๋ยวนี้ล้มไปเดี๋ยวนี้ คุณจะเอาใครมาเป็นรัฐบาล พอจะบอกว่าเอาพรรคประชาชนหรือพรรคก้าวไกลมาเป็นรัฐบาล คุณก็บอกไม่เอาไอ้พวกนี้หนึ่งหนึ่งสองคุณไม่เอา เอาแล้วตกลงคุณจะเอาใคร เมื่อไม่เอาเพื่อไทยมันก็ต้องเอาก้าวไกลหรือพรรคประชาชน คุณบอกพรรคประชาชนก็ไม่เอาเพื่อไทยก็ไม่เอา อ่า อีแอบนี่ว่า คุณต้องการปฏิวัติใช่ไหม ก็กระดานการเมืองมันเป็นอย่างนี้ แล้วคนอย่างพวกคุณทุกคนที่ออกมาเคลื่อนไหวในลักษณะอย่างนี้ในที่สุดบ้านเมืองมันก็ปฏิวัติ แล้วคุณก็ เข้าไปกับกลุ่มผู้มีอำนาจเหล่านี้ ตกลงต้องการความขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกับต้องการเผด็จการใช่ไหม บางเรื่องผมก็แปลกใจจริงๆนะ เช่น เอ็ม โอ ยู สี่สี่ มันเกิดขึ้นมานานแล้ว ทำไมขึ้นมาโผล่ตอนนี้ สนามกอล์ฟอันพายก็เหมือนกันมันก็เป็นเรื่องเก่าแก่มาก สมัยพลเอกประยุทธ์ ทำไมไม่เพิกถอน ทำไมไม่จัดการซะ พอมาถึงตอนนี้เฮ้ยเป็นเรื่องเป็นราวไปได้ เนี่ยมันทำให้น่าคิดนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ละเรื่องแต่ละประเด็นที่มันเป็นปัญหาขึ้นมาเนี่ย มันเหมือนกับมีใครวางยาหรือเปล่า อย่างเรื่องชั้นสิบสี่นี่เหมือนกัน มีคนเอามากระแทกแดกดันแล้วก็มาเคลื่อนไหวกันมา เอาละ คุณจะตรวจสอบยังไงก็ตรวจสอบกันใครผิดใครถูกก็ว่าไป แต่มันไม่ถึงขั้นที่จะต้องมาล้มกระดานการเมืองกันในขณะนี้ ถามจริงๆเถอะ เวลาที่มีการปฏิวัติรัฐประหาร เผด็จการเต็มรูปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้น มีใครเคารพกฎกติกาและกฎหมายทั้งรัฐธรรมนูญของบ้านเมืองบ้างนักเผด็จการเขาฉีกรัฐธรรมนูญฉีกกฎหมาย ตามอำเภอใจเลย เขาอยากจะจับคนไปขัง เขาก็ขังได้ แล้วจะขังกี่วันจะขังที่ไหนขังอย่างไร ไม่ต้องคำนึงหรอกครับว่าจะเอาไปขังโรงพยาบาลตำรวจขังในคุกขังในค่ายทหารหรือจะสอบสวนหรือไม่สอบสวนนึกอยากจะปลดใครจะไล่ใครออกจะแต่งตั้งให้ใครมีตำแหน่งหน้าที่พวกเผด็จการทำได้หมดหรือคุณต้องการม สี่สิบสี่ ผมไม่เห็นมีใครมาร้องแรกแหกกระเชอเลย แปลว่าอะไรครับ คุณกำลังใส่แว่นสีเผด็จการอย่างนั้นใช่หรือเปล่าผมยืนยันว่า นักเผด็จการคนที่ทำการปฏิวัติรัฐประหารนั้น มันทำอะไรที่ไม่คำนึงถึงกฎหมายมากกว่าชั้นสิบสี่อีกเยอะแยะ แต่ทำไมไม่แหกปากกัน ครูบาอาจารย์บางคนถึงขนาดบอกว่าเฮ้ยยกเลิกระบอบประชาธิปไตยไปเลย อ่ะ เฮ้ยเล่นกันแบบนี้เหรอ แปลว่าคุณกำลังชอบเผด็จการใช่ไหม เพราะฉะนั้นสถานการณ์ทางการเมืองที่เกิดขึ้นในขณะนี้เนี่ย มันเกิดขึ้นมาจากอารมณ์แห่งความโกรธความเกลียดที่ตกค้างอยู่ในความรู้สึกและไม่ยอมเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้น เราต้องการความรักความสามัคคีความปรองดองสมานฉันท์และเหนือสิ่งอื่นใด ต้องอยู่ในระบอบประชาธิปไตย ถ้าเราทำได้อย่างนี้เชื่อเหลือเกินว่าบ้านเมืองจะเดินไปได้ด้วยดี